สวัสดีครับ ผมนายสถาพร คณาฤทธิ์นะครับรหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ ครับก็วันนี้ครับจะมาใช้โปรแกรม SolidWorks สองพันสิบ ในการสร้างชิ้นงานเป็นเฟืองล้อจักรยานนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากการสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ครับ เลือกแบบ part นะครับ ไปที่ Sketch ฮะ เลือก Front Plane นะครับ สร้างเริ่มจากการสร้างเส้น อ้างอิงขึ้นมาซะก่อนนะครับ สักสองเส้นนะฮะ ตัดกันโอเคหลังจากนั้นครับ เริ่มจากการใช้วงกลมครับ สร้างวงกลมรัศมี เจ็ดสิบ ครับ หรือ diameter หนึ่งร้อยสี่สิบ นั่นเอง แล้วก็ด้านในครับ รัศมี อาร์ สิบ ครับ ต่อมาครับ ไปที่คำสั่ง center rectangle ครับ ก็คือเราจะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ หนึ่งอัน กำหนดขนาดไว้ครับ อันนี้ขนาดตรงนี้ สิบ ครับ และตรงนี้ โอ้ย หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็อันนี้ R ฮะ โอเค เอานี้แยกเป็น diameter ก็ได้ แล้วก็มาปลดล็อกตรงนี้สักนิดนึงครับ เพื่อจะกำหนดขนาดด้านข้าง อันนี้ให้มีระยะห่าง สิบห้า เส้นนี้กับเส้นนี้เป็น อุ้ย โอเค เท่ากัน หลังจากนั้นครับ ไปที่คำสั่ง trim ครับ เลือก power trim กดเมาส์คลิกค้างไว้ครับ แล้วก็ลากลบส่วนที่เราไม่ต้องการ ทิ้งไป โอเคฮะ ได้เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นครับ เราจะมาทำการดึงก็คือใช้ extrude ครับ ดึงให้มีความหนา สามมิลลิเมตรครับ โอเค ได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ ต่อมาครับ ไปใช้คำสั่ง ไปมองด้านข้างนิดนึง แล้วใช้คำสั่งนี้ครับ เป็น chamfer ครับ แล้วก็กำหนดไปเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ angle distance ครับ เลือก flip flip direction ให้มีตรงนี้ระยะ สาม ครับ แล้วก็มุมองศาที่ สิบ ครับ ส่วนการเลือกครับ เลือกที่ขอบด้านนี้ฮะ ไปก่อนนะครับ โอเค แล้วอีกด้านหนึ่งครับ chamfer เหมือนกันฮะ โอ้ย เหมือนกันเลย ได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ ต่อมาครับเรา จะใช้ เราสร้าง วงกลมขึ้นมาสองวงครับ ก็คือไปที่นี่ครับเลือกนี้ไป insert insert sketch ครับ แล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมาสองอันฮะ อันแรกครับที่ขอบที่ ที่ขอบฮะ อันนี้ diameter สิบครับ แล้วก็อีกอันนึง นี้สร้างไปก่อน diameter หกครับ แล้วก็มากำหนดขนาดตรงนี้ ให้มีระยะห่างตรงนี้ที่ สี่สิบห้า ครับ โอเคฮะ ต่อมาครับ ไปที่ตรงนี้ครับ view ครับ เลือก การสร้างเส้นสมมุติขึ้นมาเป็น view temporary axis ครับ ตัวนี้ฮะ ก็คือจะมีเส้นอ้างอิงตรงนี้ขึ้นมาฮะ หลังนั้นนะครับ เราใช้คำสั่ง อ๋อลืมลืมลืม เราไปที่เราใช้คำว่า extrude cut ครับ ตัวนี้ฮะ เราจะคัดตรงนี้ลงไป เราก็เลือกตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็น to all ฮะ โอเค หลังจากนั้นครับ ไปที่ linear pattern ไปเลือกแบบ circular pattern ครับ ตรงนี้เราเลือกแกนนะครับ เราก็จะเลือกไปที่แกนสมมุติของเรานั่นเอง ก็มันจะมีขนาดเล็กสักนิดนึง ก็ซูมเข้าไปหน่อย โอเค กำหนดตรงนี้ครับ มุมเป็น สามร้อยหกสิบ องศา อันนี้เป็นจำนวนเป็น สามสิบแปด ครับ แล้วก็อันนี้เลือกไปที่ ส่วนที่เราจะทำการ แพทเทิร์นมานะครับ ก็เลือกไปที่ ส่วนที่เราตัดไปเมื่อกี้ครับ โอเคครับ กดโอเคครับ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ ก็เดี๋ยว จะแปลกๆก็เอานี้ครับ อันนี้ออกไป ก็เสร็จแล้วครับ